รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ททบ 5 ร่วมกับ เสนอ
เลิศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ทุกวันอังคารทางททบ 5 5โมงเย็นค่ะเราจะมาหาวิธีทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขแบบเลิศๆในรายการเลิศ 5 ค่ะ
ครับ เลิศห้าครับ
อาจารย์คะ
ครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้เรื่องเลิศเยอะมากการแสดงก็เลิศแถมของเลิศ
โอ้โห ของก็เลิศนี่เยอะนะเนี่ย
ว้ายต้องดูค่ะ
ครับ อ้นคิดยังไงกับเรื่องความรักเรื่องครอบครัว
ใจผมเนี่ยผมก็อยากมีลูกครับ
ครับ
กำลังฮิตแบบหินมากพี่อ้นก็มีเหมือนกันเป็นธุรกิจ
ของผมขลังนะ
มันมีความมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
คาถาเลิศวันนี้ครับซานิอาจารย์ก็จะมีสิ่งเลิศๆมาฝากกัน
ค่ะ
จะต้องมีของมงคลอะไรสำหรับพกติดตัวไว้
โอ้โห
ช่วง Rerd Story สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงเลิศสตอรี่กับเราแล้วนะคะแขกรับเชิญสุดเลิศของเราวันนี้บอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่หล่อมาก
อือหือ
inner แรงกล้าในการใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงพิธีกรนะคะโหเป็นหลายอย่างมากบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เวลาเราดูการแสดงเขาที่ไรเนี่ยปลื้มปิ่มนะคะถ้าจะใกล้ขนาดนี้นะคะขอต้อนรับเขาเลยดีกว่าค่ะคุณอ้นสราวุธมาตรทองค่ะสวัสดีพี่อ้นค่ะ
สวัสดีครับ
20 กว่าปีในวงการแสดงไม่ว่าจะเล่นบทไหนเนี่ยเข้าถึงบทบาทมากเลย
ค่ะ
ถามก่อนมีเทคนิคพิเศษอะไร ที่ทำให้แต่ละบทบาทเนี่ยออกมาเรียกว่า
ดีเนาะ
ดีมากๆ แล้วก็อินกับบทมาก
คือเทคนิคก็คือทัศนคติ
ครับ
ทัศนคติก็คือว่างานในวงการเนี่ยเป็นงานที่หลายๆคนอยากทำ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่มีค่าและก็มีความหมาย เมื่อทำแล้วจงทำให้ดีที่สุด
จะบทดราม่าจะอะไรก็แล้วแต่เล่นดีมากที่สำคัญ
ครับ
love scene ดีมาก
อือหือ
รู้ได้ไงเคยเล่นด้วยกันเหรอ
สับ โอ้ย
<laughs> กำลังคิดอยู่
เข้าเรื่องตอนคิดอยู่สาบสางกับพี่ชาม
เออ อืม
ทำไมต้องยกตัวอย่างเรื่องนี้มีเล่นตั้งหลายเรื่องแล้วอ่ะ
ยังไง แต่เรื่องนี้เด่นสุดไม่แต่ทุกคนอาจจะบอกว่าเวลาแบบดูพี่อ้นเล่นแบบ
เออ
love scene อะ
ครับ
คือโหยอินทำไมต้องจริงมันต้องจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันแล้วแต่เรื่องไงครับ คือ love scene เนี่ยคำว่า love scene เป็นฉากของความรักมันมีหลายรูปแบบ
อืม
แต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกันทีนี้อย่างสาบสางที่ชามบอกเนี่ย
อืม
ในเรื่องเราคือเราไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้
ครับ
แล้วเราก็ถูกทำของใส่ ถ้าสังเกตดีๆผมจะใส่แบบแววตาที่แบบเหมือนกับเราถูกวิญญาณที่บังคับอีกทีนึงมันจะน้ำตามันจะไหลอ่ะ
โอ้
แต่ว่าในขณะเดียวกันที่เราต้องทำในสิ่งที่เขาต้องการอะเพราะว่าเขาไปให้หมอทำเสน่ห์กับเราแล้วก็
อ่
อ๋อ
ถูกผีเข้าอีก
า
เข้าใจยังเป็นความรักแบบโดนบังคับ
ทีหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
นี่ขนาดนี้ยัง inner เลย
inner เนาะ
แต่ไม่ใช่แบบรักแบบว่าเออสนใจหรือว่า
เออ
อ่า
เราชอบเป็นพิเศษอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแววตาที่แบบว่าเราสบายใจที่จะมอง
อืม อืม
อาจารย์จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เป็นอีกแบบ
เออ
อ่ะพี่
หนึ่ง
ทำไมต้อง
add ไลน์หนูไปแล้วก็แล้วกัน
<laughs>
เออ
ทำไมต้อง
เออ
มันมีหลายแบบมันมีหลาย
จัดเต็มขนาดนั้น
เออ
แบบ
อืม
อย่างนี้ไงซานิ ไม่ใช่แต่เป็นนักแสดงอย่างเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นครูสอนการแสดงด้วย
แต่ว่าก่อนจะพูดเรื่องเป็นครูเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยเห็นพี่อ้นบอกว่ามีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องติดต่อเข้ามาแล้วก็กำลังจะฉายเ
ใช่
อืม
ร็วๆนี้ด้วย
ก็คือ รับไปแล้วครับเล่นไปเรียบร้อยแล้วเป็นเรื่องชื่อเรื่อง
ค่ะ
Postcard from Nowhere นะครับ Postcard ที่ไม่มีที่มาเป็นหนังเรื่องที่
อืม
2 ในชีวิต ซึ่งก็หนังเรื่องแรกเล่นไว้ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
และอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เราเข้าใจตัวละครตัวนี้
อืม
ก็เลยรับไว้แล้วก็ ทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะฉายวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ครับ
โอ้
พูดถึงเรื่องการเป็นครู
ถูกต้อง
ครับผม
นี่แหละด้วยความที่แบบการแสดง inner ดีทุกอย่างตอนนี้ผันตัวไปเป็นครูสอนการแสดง
เออพี่อ้นไม่เรียกว่าผันนะครับ คือบังเอิญว่าเราได้โอกาสนี้ เพราะว่า คือ รักงานแสดงมากแล้วก็อยากจะแสดงไปตลอดนะครับ แต่ระหว่างที่เราแสดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งละครทีวีละครเวทีหรือว่าหนังเนี่ยเราก็จะเก็บความรู้ระหว่างการทำงานเนี่ยโน้ตไว้
ครับ
เพื่อเอาความรู้เหล่านี้ไปสอนเด็กอีกทีหนึ่งก็เลยเป็นงานที่โอเค งานบันเทิงก็ยังเห็นอยู่เป็นพิธีกรเป็นนักแสดง แต่ส่วนงานเบื้องหลังก็คือทำงานแบบทำเปิดคลาสสอนเด็กๆ
อืม
ผมทำคลาสอันนี้ให้กับชลลัมพีเพราะว่า เริ่มต้นจากการทำ The Sixth Sense กับเขานะครับ แล้วเขาเห็นการทำงานของเราก็เลยแบบค่อนข้างไว้ใจ
ครับ
แล้วก็ ให้ไปช่วยเปิดคลาสสอนเด็กๆรุ่นใหม่ที่แสดงกับชลลัมพีคลาสผมจะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็น
อืม
inner เรื่องด้านในมากกว่า
อืม
อืม
ว่าทำไมตัวละครถึงคิดอย่างนี้ทำไมถึงทำแบบนี้เ
อ๋
ค่ะ
ขามองยังไงเขาวิเคราะห์อะไรจากข้างในมาแล้ว
อ
ทัศนคติแล้วก็มุมมองของคนเราของตัวละครเนี่ยจะทำให้เขาแสดงแบบนั้นออกมา
อืมลึกซึ้งแล้วอ้นได้อะไรบ้างจากการที่เราเป็นครูสอนการแสดง
อืม
ได้บุญนะฮะ
อืม
ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ได้รับโอกาสดีๆในการสอน การให้ความรู้คำแนะนำจากครูบาอาจารย์มาหลายท่านนะครับ เราได้มีโอกาสถ่ายทอดให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ แล้วเราได้ยิน feedback ว่าเขาทำงานได้อย่างเต็มที่เขาตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า มันทำให้วงการที่เรารักเนี่ยเป็นวงการที่มีเกียรติมากขึ้น แต่ถ้าคุณทำตัวมีเกียรติ
เกียรติอยู่ที่ตัวเรา
คุณทำสิ่งดีๆ คุณรักงานที่คุณทำไม่ว่าอาชีพไหนก็มีเกียรติ
ครับโอเคเป็นโชคดี
ค่ะ
ของเด็กๆที่ได้ครูอ้นสอนจากประสบการณ์จริงทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติด้วย
แต่ว่าในมุมของชีวิตส่วนตัวก็เป็นคนมีความรักเยอะรักสัตว์
โอ
รักสัตว์ชอบสัตว์มากครับ
้
ผมเป็นคนที่แบบ ผมโตมากับสัตว์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่หมาอะไรแมว คือเราโตมาเรามีสัตว์มาทั้งชีวิตนะครับจนมีช่วงนึงที่เข้าโรงพยาบาลก็
อืม
มีเป็นหอบหนักมากครับคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
คำถามแรกที่คุณหมอถามคือเลี้ยงสัตว์อยู่ใช่ไหม
อืม
หมอบอกว่าเลี้ยงครับ หมอก็ถามว่าเลี้ยงอะไรบ้างแล้วก็บอกว่า เลี้ยงแมว4ตัวครับแล้วก็เลี้ยงนก200กว่าตัว
อืม โอ้โห
แล้วก็เลี้ยงไก่2ครอบครัว
อืม
ครับ
มากสุดคือมากสุดเนี่ยตอนนี้สัตว์เลี้ยงในบ้านเรากี่ตัว
ตอนนี้เนี่ยถ้าเหลือแค่ตอนนี้คือหมา1ตัวกับนก2ครอบครัวครับ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหนักมากแล้วหมอก็บอกว่าให้ดูแลตัวเองแล้วนะเพราะว่าทำงานหนักเนี่ยเป็นหอบเนี่ยต้องระวังเรื่องการเลี้ยงสัตว์
อืม
อืม
มากๆแล้วก็แมวเนี่ยห้ามเลี้ยงแล้วก็
อ๋อมันขนมัน
ผมก็เลยได้แค่นกตัวเล็กๆนกคีรีบูน
ครับ อืม
แล้วก็หมา
อืม
French Bulldog ตัวหนึ่งครับ
ครับและสำหรับคนที่รักสัตว์เนี่ยอาจจะเข้าใจ
ครับผม
อืม
ของอ้นว่าเอ๊ะรักสัตว์ต้องดูแลขนาดนี้เลยนะต้องทุ่มเทขนาดนี้และสำหรับคนที่ไม่รักสัตว์เนี่ยอยากให้อ้นเนี่ยได้ฝากข้อคิดหรือบอก ผ่านไปถึงคนที่ไม่รักสัตว์หน่อยว่าทำไมไปใจร้ายกับน้องหมาน้องแมวขนาดนั้น
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วทุกอย่างก็วนมาที่เรื่องเดิมคือทัศนคติ ของการมองโลกของเรานะครับ การเลี้ยงสัตว์เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วผมมองว่าเป็นการสอนให้เราฝึกความรับผิดชอบ
อืม
เมื่อเราเลี้ยงสัตว์ได้อย่างเข้าใจมัน เข้าใจธรรมชาติของมันและให้ความสุขกับมันในสิ่งที่มันควรจะมีได้ มันเป็นการฝึกความรับผิดชอบเบื้องต้นของมนุษย์
อืม
และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ลึกซึ้งเราจะสามารถดูแล take care มนุษย์ด้วยกันได้อย่างดี
เป็นบาทแรกของการมีเมตตา
ถูก
อืม
นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ
ต้องครับ
อืม
ในพุทธศาสนาเนี่ยอันนี้คือเป็นบาทแรกของการที่ฝึกจิตของเราให้มีความเมตตา
ใช่ครับ
ต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์โลกคือเราไม่เว้นว่าแม้แต่ใครโอ้นี้สุดยอดมาก
ค่ะ อืม
คนไปแล้ว
ค่ะ
สัตว์ไปแล้ว
อย่าบอกว่า
ถูกต้องสิ่งของทุกสิ่งอย่าง everything jingle bell เธอได้ทุกสิ่ง
สิ่งของด้วยเหรอ เออก็ได้ก็ได้ของขลัง
อาจารย์ ถูกต้อง
ช่วงนี้เขากำลังฮิตแบบหินมากพี่อ้นก็มีเหมือนกันเป็นธุรกิจ
ของผมขลังนะ
เหรออยากได้มากเลยอะค่ะ
เออเขาบอกเลยเขาโพสต์ไว้เลยใน IG
คือว่า ผมเป็นงานอดิเรกผมพูดไว้ใน IG แล้วครับ
งานอดิเรก อ๋อฮะ
ก็พอดีว่าเห็นก็ เราสนใจเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่แล้วครับแล้วก็เห็นมีแฟนๆเขาก็พูดถึงแล้วก็สนใจกันผมก็เลยเป็นเดินๆแล้วก็ได้เห็นหินพวกนี้ครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันก็สวยดี
มันมีความมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
อ้นคิดยังไงกับเรื่องความรักเรื่องครอบครัว
ใจผมเนี่ยผมก็อยากมีลูกครับ
ครับ
เลิศค่ะ